สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิราเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร065 946 7028ค่ะหรือ ID l ดี e 0ล5 9 4 6 7ย2 8เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ที่283นะคะรายการละ2 0 0บาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ กันที่สองค่ะ ในการที่สามนะคะในการที่สี่ กันที่ห้านะคะแล้วกันที่หกค่ะ และกันที่7นะคะ ในกันที่8ปดนะ,ะดูแล้วชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์ไม่ได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิภาเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ